สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำพระผงรูปเหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลวงปู่นาคปลุกเสกนะครับ มาให้รับชมกันครับ ก็เป็นพระค่อนข้างปีเริ่มสูงนะครับ ก็จะมีการเห็นมวลสารต่างๆ เริ่มชัดเจนมากขึ้นเลยนะฮะนี่ด้านล่างนะครับ ดูจากเนื้อนะครับ เอ่อ มันเป็นเนื้อถ้าเป็นพระผงนะฮะ ของโอ้ทางวัดระฆังเนี่ย เขาจะมีมีมีเสน่ห์ของเขาอยู่อย่างนึงคือ พวกมวลสารต่างๆที่เขานำมาทำนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้เริ่มแตกรายงานแล้ว อันนี้ปีตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะฮะ ดูสิครับ คือมวลสารของทางวัดระฆังก็จะมี เหมือนกับมีสูตรของเขาประมาณนั้นนะฮะ ดูสิฮะ เพราะว่าพระถ้าออกจากทางเขาเนี่ยมันจะแนวแนวนี้หมดเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ฐานนะครับ ด้านล่าง ดูจากเนื้อ ดูจากบล็อกนะครับ ก็บล็อกก็จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะฮะ เท่าที่ดู แต่ว่าก็คือองค์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตจะโดดเด่นมากนะครับ ก็ท่านั่งของประจำของท่านเลยครับอันนี้ด้านบนนะครับ ดูจากด้านข้าง ด้านล่าง แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ให้ดูรอยตัดครับ ครับผม ก็เป็นพระดีๆที่น่าเก็บนะฮะ เราได้นำมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูในแต่ละวันไม่ซ้ำกันนะฮะ จะเป็นหลวงพ่อองค์ไหนรุ่นไหนในแต่ละวันต้องคอยติดตามนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะสำหรับผู้ติดตามและรับชม ถ้าชอบนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรที่สำคัญนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมในช่องพระเครื่องไทยของเรานะครับ ขอบคุณครับ